สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวปนัดดาลุพิมลชื่อเล่นชื่อพี่แอมค่ะ ผู้ลงสมัครประธานชมรมวิชาชีพ แผนกคอมพิวเตอร์เบอร์สี่ค่ะ ชื่อพรรคว่าพรรคกระเป้าค่ะ สรุปในนี้จะมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาซึ่งในห้องน้ำจะเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ เรื่องของบุหรี่นะคะ จะพี่ ในพรรคของพี่ก็ ถ้าว่าพี่ได้เป็นนะ พรรคของพี่ก็จะมี นางสาวปนัดดา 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 มีอยู่สามคนนะคะ ก็ในทุกๆเช้าพี่จะตรวจกระเป๋าของน้องๆ ตรวจ พี่ก็จะตรวจค่ะเพราะพี่เป็นประธาน ค่ะ ต่อไปนะคะส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมในที่นี้นะคะ คนที่ไม่ enjoy กับกิจกรรมต่างๆ พี่ก็จะส่งเสริม กิจกรรมให้ดียิ่งขึ้นให้น้องๆทุกคนได้เข้าร่วมแล้วก็ enjoy eating กันทุกคนนะคะ ต่อไป กิจกิจกรรมสะสมฝากระป๋องฝากระป๋องโค้กเลขความดีค่ะ น้องๆคนไหนที่ไม่ทำความดี หรือว่าไม่มีความดีอยู่เลยนะคะ น้องคนไหนที่ยังไม่มีความดีนะคะ ก็เก็บฝากระป๋องมาแลกได้ที่พวกพี่นะคะ พี่ก็ได้คุณครูรับรองให้เป็นหนึ่งความดีค่ะ ส่วนฝากระป๋องนี้เราจะไม่นำไปทิ้งนะคะ เราจะนำไปบริจาคกับโรงพยาบาลต่างๆ ที่เขาต้องการขาเทียมหรือแขนเทียมนะคะ ส่วนต่อไปสนับสนุนเพศทางเลือก แอล จี นะคะ ในส่วนนี้พี่ก็จะให้น้องๆ แอล จี ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เกี่ยวกับ L เกี่ยวกับ แอล จี ค่ะ ต่อไปนะคะ กล่องแสดงความคิดเห็นเพื่อปรับปรุงแผนก พี่ก็จะมีกล่องให้น้องๆได้เขียนความคิดเห็นนะคะ ความคิดเห็นไหนที่ว่าเป็นท็อปพี่ก็จะนำความคิดเห็นนั้นนะคะมาปฏิบัติหรือปรับปรุงแผนกให้ดีขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ แทรกเกร็ดความรู้ที่ไม่มีในแผนก มาติด แทรกเกร็ดความรู้ที่ไม่มีในห้องเรียนติดตามบอร์ดต่างๆนะคะ ก็จะอย่างเช่นยกตัวอย่าง ข่าวประจำวันแล้วก็เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการนั่งเรียนในห้องนานๆจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของน้องๆการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ นโยบายของพี่ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ